โฉมหน้าหวานใจคนใหม่ หญิง ธนิจจิญญา เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งนักแสดงสาวที่ใครหลายคนชื่นชอบและคิดถึงนั่นคือ หญิง ธนิจจิญญา ที่ต้องบอกเลยว่าเธอไม่โสดอีกต่อไปแล้ว หลังจากที่ล่าสุดเธอได้โพสต์คลิปเปิดตัวแฟนหนุ่ม ดีกรีคุณหมอฟันอย่างเป็นทางการ พร้อมทั้งรีวิวความรักครั้งนี้ โดยระบุแคปชั่นว่า รีวิวมีแฟนเป็นหมอฟัน มันก็จะเหม็นๆหน่อยนะ ขอโทษทุกคนล่วงหน้า หมอฟัน ข้าวหญิง ข้าวหญิง หลังจากที่โพสต์ถูกเผยแพร่ออกไปนั้นต่างมีแฟนคลับเข้ามาแสดงความเห็นมากมาย อาทิ ทำไมดูแล้วต้องยิ้มตามด้วยอ่ะ เงือน่ารักไม่ไหวแล้วตาพร่า น่ารัก หน้าเหมือนกันมากค่ะ งานนี้หากใครอยากติดตามความน่ารักของทั้งคู่ก็สามารถไปติดตามกันได้ตามช่องทางต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น ไอ จี หรือ Facebook ได้เลย สำหรับหญิง ธนิจจิญญา ธนันชัยการ ปัจจุบันอายุ สามสิบ ปี ชื่อเดิมว่าพลอยประภัส ธนัชชัยการ กัญญาพัฒน์ ธนัชชัยการ ชุติมาวงโสภา เกิดเมื่อวันที่ แปด พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยสามสิบห้า ที่ดอยอ่างขาง ในพื้นที่อำเภอฝาง จังหวัดเชียงใหม่ นักแสดงและนางแบบชาวไทยที่มีชื่อเสียงในวัยเด็ก ผู้เป็นพ่อจากไปตั้งแต่เจ้าตัวยังเล็กๆ จึงมีพ่อเลี้ยงเป็นชาวญี่ปุ่น เธอเป็นอดีตมิสทีนไทยแลนด์ ปี สองพันเจ็ด ตอนนี้หายหน้าย้ายไปอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นแบบเต็มตัว และมีผลงานที่ต่างประเทศ เริ่มเข้าสู่วงการบันเทิงจากการถ่ายโฆษณา ก่อนที่จะเข้าประกวดมิสทีนไทยแลนด์ปี สองพันเจ็ด ได้รับรางวัลชนะเลิศ และเป็นนักแสดงหญิงชาวไทย ระดับการศึกษาตั้งแต่ชั้นอนุบาล จนถึงระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย จากโรงเรียนวารีเชียงใหม่ จังหวัดเชียงใหม่ และสำเร็จการศึกษาที่คณะนิเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยกรุงเทพ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โดยก่อนหน้านี้สาวหญิงได้นำภาพข่าวดังกล่าวมาโพสต์ผ่าน ไอ จี Story พร้อมกับเขียนชี้แจงว่าหญิงขออนุญาตชี้แจงเรื่องข่าวนี้หน่อยนะคะ มีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆส่งข่าวนี้มาให้หญิงเกือบทุกวัน วันละสองเว็บ หญิงก็คอยตามไปแก้ข่าวแล้วว่าไม่เป็นความจริง รบกวนช่วยแก้ข่าวหรือลบออกไปให้ด้วยนะคะ ซึ่งยังมีบางเว็บยังนำเสนอข่าวนี้อยู่อีก หญิงไม่อยากให้ทุกคนเข้าใจผิดค่ะ คือหญิงยังไม่ได้แต่งงานเด้อ ส่วนภาพงานแต่งที่เห็นเป็นภาพงานที่มาเลเซียค่ะ เป็นงานการท่องเที่ยวของมาเลเซีย ถ้าแต่งคือบอกอยู่แล้วแน่นอน และก็ไม่ได้เป็นลูกสาวพี่เวียนะคะ ตอนนั้นคือเล่นละครเป็นลูกสาวพี่เวียค่ะ เมื่อนานมาแล้ว